君と見た世界では始まりの鐘が鳴る We are Fantasy Dreamer ก็โลกิที่ว่าแรงจัดแบบมีโจ๊กเกอร์ ดูสิว่าจะแรงขนาดไหน <laughs> ตีไม่เข้าอ่ะไหนดูสิปั๊บก๊อต <laughs> ปั๊บก๊อตเนอะ ไม่เข้าเลยเนี่ยเจอเป็นไงโอ้โห เฮ้ยทำเสียง มึงจะทำเสียงนี้ทำไมเนี่ย ฮันช็อปบริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในโคโนซึบะกันอีกเช่นเคย <laughs> แม่7บาปตอนนี้คือไม่ใช่7บาปแล้วเป็นเกม collabo ไปแล้วเรียบร้อยกับโคโนซึบะและตัวที่เราจะมารีวิวในตัวแรกของ collabo โคโนซึบะนี่เลย Darkness ผู้ชอบความเจ็บปวดและทรมานรวดร้าวแม่สาวผมบอลเบิ่มๆคือลือที่ไม่ว่าชาติไหนก็แล้วแต่นางจะตีไม่โดนตูไม่รู้ว่าใน light novel มันตีโดนหรือยัง แต่ถ้าในอนิเมะเนี่ยที่ผมดูเนี่ยคือยังตีไม่โดน ซึ่งตัวของ Darkness เนี่ยเป็นตัวสาย taunt เป็นตัวสายแท้งและเป็นตัวสายถึกให้กับทีมมนุษย์ด้วยใครที่เล่น full มนุษย์เนี่ยผมว่า Darkness เนี่ยต้องมีใน meta นี้เพราะว่าถึกมากๆเลยมีทั้ง buff เทาแล้วก็ตอนเริ่ม turn เนี่ยตัวนางสามารถเปิด stand ก็คือ skill taunt เนี่ยตั้งแต่เริ่มฟรีได้เลย1ครั้งนะมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวน้องกันนะครับมาไปดู skill กับ passive ของ Darkness ตัวมีมเบิ่มๆคือลือตัวนี้กันดีกว่าเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในกลุ่มพระเอกที่ผมอวยที่สุดในบรรดา3คนที่มีเครื่องกรองน้ำมีเมกุมินแล้วก็มี Darkness ผมชอบ Darkness ที่สุดทุกคนก็น่าจะรู้ว่าทำไมผมถึงชอบ Darkness นะมาไปดู passive กับ skill กันฮะ นี่เลยอัศวินหญิง Darkness นะ ตัวของ Darkness เนี่ยเอาจริงตัวของเขาในเนื้อเรื่องเนี่ยถือว่ามี skill เพลดาบที่ค่อนข้างตึงเลยแต่ไม่รู้ทำไมมันตีไม่โดนถ้าตัวของ Darkness ไปอยู่ในอนิเมะเรื่องอื่นและตีโดนเนี่ยเก่งและก็แรงมากๆนะครับคือเรียกว่าทรงมาแต่ตีไม่โดนซึ่งตัวของ Darkness ตัวนี้เป็นตัวสายแท้งอย่างที่บอกไปนะครับจาก skill 2ที่เป็นเอฟเฟกต์ล่อลวงอันนี้เลยตั้งท่ายั่วยุเป็น taunt นะ1 turn ที่ขั้น1แล้วก็ขั้น2ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่2 turn เลยซึ่งไอ้ taunt ตรงเนี้ยมันจะลดปริมาณ damage สุดท้ายที่ได้รับลงด้วยนะครับ นะแล้วก็ตัวของ Darkness เนี่ยจะมี buff เทาหลักๆด้วยกันอยู่2 buff ตอนเริ่มต่อสู้ก็คือจะได้เลยเป็น buff ความเจ็บปวดศักดิ์สิทธิ์กับ buff การเสียสละที่สูงส่ง2 buff นี้เป็น buff เทาทั้งคู่แล้วก็เป็น buff ถึกทั้งคู่ด้วยจาก passive ตรงนี้เลยนะครับ passive ของนักรบครูเสดอันนี้เนี่ย ด้านบนเนี่ยคือเป็นการเพิ่มป้องกันให้กับตัวเอง 20% ต่อพวกพ้องที่กำหนด 1 คน แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 15% ด้วย พวกพ้องที่กำหนดเนี่ยมันก็จะมีพวกเหล่า collabo ก็คืออควากับเมกุมิน 2 ตัวนี้แล้วก็เผ่ามนุษย์ทุกตัวจะเล่นกับ Darkness ได้นะนี่ก็เป็น 4 บรรทัดหลักของทุกตัวที่ต้องมีในเกมอยู่แล้ว เมื่อเริ่มต่อสู้มอบเอฟเฟกต์ล่อลวงตรงนี้แหละ คือเรียกว่าจุดขายเลยก็คือ skill 2 จะได้ 1 ดาวก่อน ตอนเริ่ม 1 ดาว 1 turn นะให้กับตัวเองนะ skill 2 ก็ลดปริมาณ damage สุดท้ายที่ได้รับลง 50%แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้รับ damage แทนเพื่อน 20% ของปริมาณ damage ที่ถูกลดด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นตัวกระจาย damage ได้นะครับแล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้ตรงนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน จะมอบการเสียสละอันสูงส่งเนี่ยให้กับตัวเองเป็นเวลา 3 turn ไอการเสียสละที่สูงส่งตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มป้องกันทั้งทีมเลยนะ 30% ยกเว้นตัวเอง คือเป็น buff เทาที่งงเหมือนกัน ก็คือยกเว้นตัวเองนะครับ ทั้งทีมเนี่ยจะถึกมากๆ ยกเว้นตัวเอง damage ที่ได้รับลบ 30%แล้วก็ damage ที่ตัวเองได้รับเนี่ยบวก 20% ชอบไง คือเหมือนในเนื้อเรื่องไงคือชอบไง ยิ่งโดนโจมตียิ่งฟิน ก็คือ <laughs> แบบโอ้ยก่อน แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้ตรงนี้อีกนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง buff เทาที่เก่งมากๆ ความเจ็บปวดศักดิ์สิทธิ์ ความเจ็บปวดศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หากตัวเองได้รับ damage จากการใช้ skill ของอีกฝ่ายนะ ไอการโต้กลับไม่นับ เพิ่มความสามารถด้านป้องกันให้กับตัวเอง 10%สูงสุดอยู่ที่ 50%เลย แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องเนี่ย 30%ของปริมาณ damage สุดท้ายที่ตัวเองได้รับโดยตรงด้วยนะครับ โดยตรงนะ แบบดังโบ๊ะเลยก็จะฟื้นเลือดให้กับทั้งทีม 30%ทั้ง 2 buff เนี้ยไอ้ buff เทาเนี่ยก็คือเป็น buff play safe ให้กับเพื่อน แล้วก็ตัวเองบ้างนะฮะ และก็ทุกครั้งไอ้ตรงนี้คือเป็นเอฟเฟกต์เสริมให้กับ skill 1นะ ทุกครั้งที่ตัวเองใช้ skill กระจาย skill กระจายเนี่ยก็คือ skill 1ตรงนี้เอฟเฟกต์กระจายนี่เลยนะ skill 1ได้เวลาต่อสู้เนี่ย ก็จะมอบปณิธานแห่งวิถีอัศวินให้กับทั้งทีม พวกพ้องที่กำหนดเนี่ย3 turn ซึ่งไอ้ buff ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่ม stat พื้นฐาน 10%สามารถทับซ้อนได้ทั้งหมด 3 ครั้ง เท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่า skill 1เนี่ยต้องใช้บ่อยๆ ยิ่งใช้บ่อยๆ ให้มันครบ3 stack เนี่ยมันจะโกงมากนะ ก็คือตีไม่โดนนั่นแหละ skill 1เป็น skill ที่ตีไม่โดน ตียังไงก็ไม่มี damage นะครับตามสไตล์ Darkness นะพอตีไปตีว่าวก็จะลด damage ที่ตัวเองได้รับลง 50% 2 turn แล้วก็โจมตีแบบกระจายให้กับอีกฝ่าย 1 คน แต่ว่าเราจะได้รับ buff ตรงนี้ให้กับทั้งทีมเมื่อใช้ skill 1แล้วก็ตัวเองจะถึกด้วยจากเอฟเฟกของ skill 1เอง นี่ก็เป็น Darkness นะครับทั้ง skill 1แล้วก็ skill 2นะครับส่วน ulti คือถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดเลยทั้งทีม แล้วก็มอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านชีวิต 30%กับเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff ก็คือไม่โดน debuff 3 turn นะครับส่วนของเทพลด damage ที่ตัวเองได้รับ 70% เลยเมื่อตั้งท่า โอ้โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
70% นี่เยอะมากนะครับเยอะเยอะมากเลย 70% เนี่ยลดลงไปโอ้โห ก็คือยิ่งใช้ skill ของ Darkness บ่อยเท่าไหร่ ทีมถึกตัวเองจะถึกด้วย แล้วก็ตัวของทีมเนี่ยจะเริ่มตีแรงด้วย เพราะว่าเพิ่ม stat พื้นฐาน 10% ถือว่าเป็นตัว buff ที่ดี เป็นตัว sup ที่ดีมากตัวนี้ก็เป็นตัวสายมนุษย์นะ ใครเล่นมนุษย์ต้องเปิดนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยก็จะใส่เป็นป้องกันหมดเลย ส่วนแฟชั่นก็คือตามนี้นะครับ ulti level 1เท่านั้นนะ มาดูกันว่า Darkness ulti level 1เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะถึกขนาดไหน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตึงของ meta มนุษย์หรือเปล่าใน patch นี้ก็เดี๋ยวไปรีวิวกันนะครับไปดูทีมของนางกันฮะ และนี่ก็คือทีมของ Darkness กับ full มนุษย์ แน่นอนนี่มันเหล่า collabo ทั้งหลาย นี่มันเกม7บาปแน่หรือเปล่า <laughs> ขนาดอิสตินน่ะที่เป็นตัว sup ช่อง4อ่ะก็อยู่ในเนื้อเรื่องเกมนี้ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในอนิเมะไง เป็นเนื้อเรื่อง original ของเกมอ่ะ ก็ถือว่า <laughs> ไม่ได้อยู่ในอนิเมะ ส่วนไอ้3ตัวนี้ก็คือ collabo ของอนิเมะเรื่องอื่นก็มีพี่คางแหลมซองจินอู มีเบียวเงาชาโดแล้วก็มี Darkness เป็นตัว taunt เป็นตัวแท้งไอชาโดนี่ก็แรงจัด ส่วนซองจินอูก็มี cap เลือด ถือว่าเป็นทีมที่ถึกมากๆเลยทีมนี้ใครมีตามนี้จัดเลยนะต่อให้ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็รู้เลยว่าถึกมากๆ ส่วนอาหารที่กินก็จะกินเป็นโจมตีแล้วกัน เพราะว่าพลังต่อสู้เนี่ยคือเยอะมากอยู่แล้ว แต่ถ้ากินเป็นพลังต่อสู้ก็จะเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็การ์ด artifact ก็ใส่เป็นมนุษย์นะ damage ที่ได้รับจาก skill เดียวเนี่ยลดลง มา เราก็เอาทีมของ Darkness และก็ตัวของ Darkness มาเล่นกันมา Let's go มา กับตาที่หนึ่งของ Darkness เดี๋ยวมาดูเลยนะครับตอนเริ่มต่อสู้นะ เริ่มต่อสู้คือได้มันเลย นี่ไงแล้วก็เราเปิดก่อนละกันนะป๋านะนี่โหนี่คือกลางแข้งกลางขาโห Darkness ถ้ามัน อ่ะเราต้องพยายามใช้นี่ก่อนก็คือใช้นี่ไปก่อนเนาะไม่โดน damage นะครับแล้วก็ใช้ตัวของชาโดเนี่ยติดเชื้อไปแล้วก็ซองจินอูตีไป เอาไปก่อนตีป๋าตีไม่โดน <laughs> ป๋างงเลย แล้วก็โดนไปดี นี่เอาไปก่อนฟื้นฟูไม่ได้นะครับแล้วก็ตัดเลือดคมๆแล้วโจอีกหนึ่งที โจอีกหนึ่งทีฟื้นฟูไม่ได้ตูก็โดนโจเหมือนกัน แต่ว่า ตัวของซีเกิร์ตมันยังไม่ลงมาเราก็จะโดนแค่ป่าตรงนี้มาเรามี cap เลือดเราด้วยแล้วก็จะมี นี่เปิด taunt เจอเป็นไงโอ้โห เฮ้ยทำเสียง มึงจะทำเสียงนี้ทำไมเนี่ย
แน่
YouTube จะโดนแดงเนี่ยเพื่อน เฮ้ย ซองจินอูตีดอกละ100ป่าตีดอกละพัน <laughs> มึงจะทำเสียงอาร์ทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็จะใช้ Darkness ล่อลวงเอาจริงล่อลวงขั้นหนึ่งก็ถือว่าเจ๋งแจ๋วแล้วนะ ไปล่อลวงขั้นหนึ่งไปก่อนเนาะแล้วก็ใช้ Darkness ต่อ แล้วก็ใช้พี่ซองเนี่ยเดี๋ยวขอฟาดหน่อยแล้วกันอ่ะฟาดไปที่ซองจินอูอีกฝ่ายเนาะ ไปล่อลวงไปก่อน ตีป่าตีไม่โดนอยู่แล้วพลาดเป้าถึง แล้วก็ป่าไม่โดนลด stack buff เทาด้วยนะ โอเคเรียบร้อยเนี่ยไปหวาน มา ที่ซองเราก็โอ้โห เสียงทำเสียงแบบนี้ทำเอามา นี่เลือดนี่คือเหลือย่อมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเลือดเหลือย่อมเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับกับป๋า โคเลวาโดดา <laughs> เฮ้ยถึกมากอ่ะ ถึกมากนะครับดู <laughs> เลือดแบบเหลือย่อมอ่ะถามว่าแคร์ไหมป๋าไม่แคร์ เนี่ย ตัวของบุญฮิวเนี่ยตีแรงมากอ่ะยังตีไม่เข้าอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวใช้นี่ต่อแล้วกันถอนไปรอบนี้ไม่ใช้ไอ้ skill เพิ่ม stat นะก็คือจะเคลียร์อีกฝ่าย เลยนะไปฮะแล้วก็เอา Shadow ค่อยๆเก็บมา ล่อลวงแต่เปิด taunt ใดๆคือเปิด taunt มาก่อน แล้วก็ Shadow ปราบปรามปีศาจเอาป่าไปก่อน แล้วก็ปราบปรามปีศาจต่อเพิ่ม damage ที2เท่า damage ที่สร้าง 20% เรียบร้อย คือถึกด้วย heal ด้วยดู stat ของ Darkness เดี๋ยวดู stat กันอดทนเลยอ่ะคือถึกขนาดอดทนอ่ะเดี๋ยวดูซิว่ายังไง ตอนนี้คือป้องกันเกือบแสนนะทุกคนป้องกันเกือบแสนนะครับเพิ่มมา 70,000 เลยนะแล้วพี่ซองอ่ะพี่ซอง 30,000 ก็เฉยๆเนาะShadow 27,000โอเคเฮ้ยเดี๋ยว ใช้ Darkness แล้วก็นี่แหละ เอาสักหน่อยไป Darkness ลบ debuff ด้วย เฮ้ย เฮ้ย นี่ข้าคือปรมาณู
最強。
อะตอมิก1,700,000โอ้โห สุดเจ๋ง GG ตาที่หนึ่งคือ ulti ของ Darkness เนี่ยแบบเหมือนอุกกาบาตลงมาจะโดนไอ้พระเอกแล้ว Darkness นี่อย่างชอบเลย <laughs> วิ่งรีบวิ่งมาเลยแล้วเป็นท่ามีมด้วยนะเมื่อกี้ไอ้มีมที่ผมแปะ GIF อะตอนต้นคลิปอะ ก็คือมีม <laughs> ท่าวิ่งนะครับโอ้โหไม่งานจริงว่ะเฮ้ยมันเก่งมากว่ะคือค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้ด้วยนะเฮ้ยแต่มันเก่งมากนะครับมา Darkness ตีไปก่อนก็คือตามสูตรเลยเนี่ยตามสูตรเลยตีไป ตัดลงตัดเลือดโอ้โหเจ๊ เจ๊ยังไงเราเจ๊ไปตีก็ว่าวตีก็ว่าวโดนได้ไงไม่โดน เพิ่ม stat แล้วก็เจ๊ก็ เคาน์เตอร์มาตูกลัวที่ไหนล่ะ ไม่เคยกลัวเลยทั้งนั้นแหละจงเจ๊อ่ะเนี่ยโดนหมด มาเจ๊ตีมาต่ออ่ะตีมาตีมา <laughs> ไม่สนใจตู้สนจูเคไหมก็ไม่ แล้วก็แป๊บ ก็ให้อีกฝ่ายเนี่ยมันรีการ์ดด้วยแล้วกันก็คือโลกิเนี่ยมันจะพยายามรีการ์ดผมก็จะให้เขารีการ์ดแต่มันได้โจ๊กเกอร์ไงประเด็น
ไอ้หนุ่ม
คือเองมีโจ๊กเกอร์ไงแล้วก็เจก็เปิดเคาน์เตอร์มาแล้วก็โลกิที่ว่าแรงจัดแบบมีโจ๊กเกอร์ดูสิว่าจะแรงขนาดไหน <laughs> ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าอ่ะ เปิด taunt อย่างนี้ก็โดนนะดิน้อง โลกิแล้วคืออาทำไมเนี่ยมึงจะโดนเหลืองเอาเนี่ย คือแบบจะอาทำไมมาโอ้โหแล้วคือลบการ์ด skill ด้วยนะอีกฝ่ายโชคดีมากนะที่เราโดนลบการ์ด skill เนี่ยเราก็จะรวมการ์ดมาแล้วกันเดี๋ยวเคลียร์ไอ้เจ๊ไปก่อน โอ้โหแรงจัด แรงจริงอ่ะน้องแรงจริงอ่ะน้อง เอาไปก่อนนี่ไงเอาหน่อย มาเรียบร้อยยอมแพ้เลย <laughs> GG แค่นั้นแหมนี่ถ้า Darkness มี buff taunt อีกเนี่ยไอ้ buff stand อีกเนี่ยโอ้โห ถ้าไม่ยอมแพ้นี่หนักเลยอีกฝ่ายนะตีไม่เข้าเลยก็ถือว่าเป็นตัวที่ต้องมี buff stand ตลอดเวลาคือต้องมี buff stand ตลอดเวลายกเว้นตาแรกที่ไม่ต้องไปใช้เพราะว่ามี stand ขั้นหนึ่งตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วก็พอ turn 2เนี่ยค่อยใช้การ์ด stand เก็บไว้แล้วกันอีกฝ่ายก็เป็นทีมของไข่วะน่ะโอเค Darkness เหมือนกันถ้า Darkness เหมือนกันแล้วเราเริ่มก่อนเนี่ยผมว่าถามว่าแคร์ไหมเราก็จะตี ตีแล้วก็ Shadow แล้วก็ซองจินอูตีไปฮะ ก็ถือว่าเป็นตาที่จ้องตากันมันๆล่ะทีนี้ มา เอาเลยนี่เรามาวัดกันเลยว่าใครจะเดือดกว่ากัน ตีไปฮะโอเค เอาไปก่อนก็คือถ้าอีกฝ่ายเนี่ยตุยไม่แต่คนเดียวคือจบเลยนะอีกฝ่าย ต้องเปิด stand มาแล้วก็ต้องตีปกติมาด้วยก็คือเสียการ์ดไปหนึ่งใบถ้าทีมเดียวกันแล้วโดนเปิดก่อนนะเนี่ยไงเขาต้อง stand แล้วก็ต้องตีปกติมาเฮ้ย ไม่เพิ่ม buff ด้วยนะเฮ้ยคือซองจินอูก็อดทนโชว์มาดีจังหวะนี้ถึกจัดอันนี้น้อง เฮ้ยโอเคเอ้ยทำไมเขาไม่ใช้นั่นก่อนนะคือถ้าเขาใช้นั่นก่อนก็คือมันจะเพิ่ม stat แบบเป็น base stat นะจาก passive เนี่ยก็คือมันต้องใช้ก่อนนะ เพิ่ม stat นะครับทุกครั้งที่ใช้นะก็คือเปิด stand แล้วก็นี่เลยใช้มาแล้วก็ตีด้วย Shadow แล้วกัน ไป ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงถ้าเจอทีมเดียวกันอย่าไปรีบตีว่าวๆไปก่อน <laughs> ตีว่าวๆไปฮะ แล้วก็ Shadow เงามืดลุกโชนเบียวจัด เอาไปเลยฟื้นฟูไม่ได้ มาแล้วก็สะสม stat ตัวเองไปเรื่อยๆจาก skill หนึ่ง รอบนี้ไม่มี skill หนึ่งเว้ยแต่ว่าเดี๋ยว turn หน้าผมจะโถมไปเลยแล้วกันเนาะ
遊びは終わりだ。
อ่ะเขาก็ตีมาคือมันตีไม่เข้าอยู่แล้วตอนเนี้ยคือมันถึกอะตอนเนี้ยคือเราถึกจัดอะ
遊びは終わりだ。
แล้วก็คือ ตีซ้ำมามันตีเข้าที่ไหนแล้วน้องมันตีไม่เข้า นี่ไงก็โดนใบไปดีอ้าวก็ฝัด skill สาม
遊びは終わりだ。
<laughs> ใบมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบมาเด้ โอเค จบแล้วนะครับอีกฝ่ายก็คือ GG เนี่ยแต่ว่าด้วยความ play safe เนี่ยดู stat หน่อยดิเท่าไหร่ 97,000 อ่ะไปเดี๋ยวเราใช้ชาโดว์เราใช้ซองจินอูตีไปก็จบเลย ตานี้นะครับลาก้อย ทอนมาด้วย
遊びは終わりだ。
play safe หน่อยละกันไงล่ะ GG แค่นั้นเลยนะเป็นไงเจอทีมเดียวกันลาก่อย <laughs> ชาโดหัวเราะเลยคือแบบหวานเจี๊ยบชาโดบอกตาที่4นะนี่คือ เราไม่ได้ไปสนใจเลยอะในการฮิวเลือดของ Darkness หรือว่าการฮิวเลือดตอนจบ battle อะไรอย่างเงี้ย คือมันถึกขนาดไม่ต้องฮิวเลือดก็ได้เลยอะทีมเนี่ยแล้วก็เจอทีมของตอนะ โอเค ทีมตอมา อย่างนี้ก็โดน Darkness เปิดไปก่อนนี่เลย แล้วก็ตีไป ชาโดหรือซอง เพราะว่า2ใบเนี้ยมันติดเชื้อทั้งคู่เราก็ใช้อ่ะอย่างนี้แล้วกัน โอเจ <laughs> สกิดหรือเปล่า อันนี้สกิดหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงตีเบ้าตีเบ้าโชว์พัดเป้าโชว์ ตีเบ้าพัดเป้าแล้วก็โดนสกิด
遊びは終わりだ。
สกิดเหรอน้องเอาไปเลย เฮ้ยฝ่ายนี้มีเจ๊2มีน้อง1นะ โดนหมดแหละโดนมาแหละพี่ซองไปด้วยมีใบฮิว มาแล้วก็ซองยินอูมีแคปเลือด ตัวของเบียวเงาก็มีเงามีบัฟเงา แล้วก็ Darkness ก็คือมีความถึก ตีมา ตีมา
見えます。
หวานเจี๊ยบ ดูเข้าใจแล้วตอนที่เอวินบอกว่าพี่ ถ้าจะเล่นเนี่ยแบบ <laughs> มันอาทั้งวันเลยนะ ดูเริ่มเข้าใจแล้วนะมาเราก็ไปรอบนี้เรารวมการ์ดบ้างไหม เรารวมการ์ดบ้างดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดขั้น2ไปแล้วกัน อย่างนี้เนาะแล้วก็ ใช้ชาโดว์เนี่ยเงามืดลุกโชนไป ล่อลวงไปก่อนล่อลวง แล้วก็ตีเจ
遊びは終わりだ。
ตีเบากริป ตีเบากริปเอ้ยวู้หวานเจี๊ยบอ่ะอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบพี่อะดิน้องๆอ่ะมาทีเลือดก็ไม่ได้ โดนดอทอีกต่างหากไอตอ แล้วก็ตัวของคามิล่าก็ตีอดทนมาเลยอ่ะไหน ไอตอที่เป็น buff God เนี่ยมันตีได้ด้วยอ่ะไหนดูซิ buff God <laughs> buff God เออ ไม่เข้าเลยนะเลือดลดไปหย่อมหนึ่งจริงๆนะไม่เข้าเลย แล้วก็ตัวของน้องเฮลก็ตีมาไม่เข้าอีก แล้วก็เรียบร้อยดอทเลือดตุยไปเลยทีนี้ทอก็ตุยต่อเลยตอนเข้า turn เรา <laughs> โอเคเนี่ยแหละวิธีการเล่น Darkness ต้องมี damage ตัวไหนก็ได้อะที่เป็นมนุษย์แล้วก็ช่วยโจมตีได้เพราะว่าตัวของน้องเขาเนี่ยมันตีไม่ได้เราต้องมี damage หนึ่งตัวนะอย่างนั้นมันเล่น Darkness ไม่ได้นะครับเนี่ยก็ แล้วก็เงามืดลุกโชนโชติช่วงเรียบร้อย GG ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ให้ดู4ตาในวันนี้เป็นยังไงกับตัวของ Darkness นะ full ทีมมนุษย์ที่เป็น meta เพราะว่า Darkness เนี่ยเป็น meta จริงๆแล้วนะครับในตอนนี้นะถ้าใครที่ยิ่งเปิดก่อนเนี่ยยิ่งดีเลยเพราะว่าเราจะการเจอทีมเดียวกันถ้าเจอทีมเดียวกันแล้วมีตัวไหนเปิดก่อนมีทีมไหนเปิดก่อนไอทีมที่เปิดก่อนเนี่ยจะได้เปรียบมากๆนะแล้วก็ต้องไปวัดกันที่ป้องกันอีกทีนึงแต่ว่า Darkness ผมเนี่ยใส่เป็นป้องกันมันเลยทำให้ถึกกว่าปกติที่เป็นเลือดคือเลือดเนี่ยเอาจริงไม่ค่อยจำเป็นเลยสำหรับ Darkness นะใส่เป็นป้องกันก็ได้แต่ถ้าใครอยากใส่เป็นเลือด มันจะจำเป็นตรงพลังต่อสู้คือพลังต่อสู้ถ้าใครเยอะอยู่แล้วใส่เป็นป้องกันหรือว่าถ้าใครที่น้อยก็ใส่เป็นพลังต่อสู้ก็คือเลือดก็เป็นอีกทางเลือกก็ได้เหมือนกันนะครับแต่รวมๆแล้วก็ถึกทั้งสองสายนั่นแหละตัวน้องเขาเนี่ยถึกอยู่แล้วไงยิ่งมีโอกาสเปิด taunt บ่อยๆเปิด taunt ทุก turn แล้วก็ฝัด skill 1ไปทุกครั้งเรื่อยๆแนะนำว่าให้หยอดไปอย่างละ1ใบก็พอต่อ turn นะไม่จำเป็นต้องแบบไปถมกระหน่ำเยอะๆอันนี้คือไม่แนะนำเพราะว่าต้องใช้ damage ตัวอื่นเนี่ยคอยหลอยไปเรื่อยๆด้วยนะครับก็ พยายามใช้ Darkness skill 1เนี่ยหลอยไปทุก turn turn ละ1ใบหรือว่าเปิด taunt ก็ turn ละ1ใบนะหรือว่าถ้าใคร damage ไม่พอเปิด taunt ไป1ใบเปิด damage 1ใบแล้วก็เอา damage 1ตัวเนี่ยเปิดไปนะครับ turn ต่อไปก็เปิดแค่ taunt แล้วก็เปิด damage 2ตัวตัวอื่นเนี่ยเปิด damage 2ตัวไปนะครับก็จะเป็นหนึ่งวิธีเล่นที่ทำให้ทีมนี้มีความถึกมากๆนะก็โอเคนะคะแนนที่ผมจะให้ Darkness เนี่ยเอาจริง อันนี้คือไม่นับความอวยนะความเก่งของน้องล้วนๆในเกมเนี่ยผมจะให้น้องเขาเนี่ยอยู่ที่10เต็ม10เลยคือถึกกว่าเดิมเยอะมากๆผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีตัวมาแก้ทางเร็วขนาดไหนแต่ตอนนี้ทีมมนุษย์ตีไม่เข้าแล้วการันตีทีมมนุษย์ตีไม่เข้ายกเว้นทีม Darkness ด้วยกันเองนะเอาเป็นทีมมนุษย์ที่มีป๋ามีบุญฮิวอะ ตีไม่เข้าส่วนทีมที่มีโลกิเป็นทีมไม่ระบุมีโลกิก็คือทีมแร็กนาร็อกที่เป็นเทพอะทีมนั้นยังตีเข้าอยู่แต่ว่าตีเข้าไม่เยอะยังยืนไหวแล้วก็ฮิวได้ไหวเราสามารถเก็บอีกฝ่ายได้ก่อนอีกฝ่ายจะเก็บเราแต่ว่าเลือดมันจะลดเยอะกว่าทีมมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ gen เก่าที่มีป๋ามี บรุนฮิลมีซองจินอู ต่อให้ป๋า burst passive มาที่ลดเลือดเราอะ่ะ มันก็ตีไม่เข้าอยู่ดี มันก็จะทำได้แค่แบบลดเลือดเราไปประมาณครึ่งหลอดเนาะ ulti สูงๆก็ครึ่งหลอด นะ แต่ถ้าตีปกติเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าเนาะ ก็โอเค ประมาณนี้นี่คือ Darkness นะครับ ใครอยากเปิดตามก็ได้ ulti level 1ก็พอแล้ว Darkness เนี่ยจากที่ลองเล่นนะ แต่ตี2บวกบวกๆมันก็จะดีเสมออะพวก collab อะหรือว่าตีตันก็จะดี แต่ตี1ก็เล่นได้แล้วเนี่ยตี1เนี่ย ยังตึงเลยก็โอเค ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้ากับโคโนซึบะ สวัสดีผม ก็อย่าลืมไปฟังเพลงต้นคลิปด้วย อย่าข้ามนะ
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌。果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに、孤独な祈り、それが私を君に近づけた。君を見つけた知らない場所で。